อ่ะตอนนี้เราก็ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่นะครับ วันนี้นะวันที่ห้าเอ้า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
วันนี้ก็เป็นวันเกิดแม่แก้ว ขอขอแม่แก้วมีความสุขนะครับ ขอให้ร่ำรวย ขอให้มีงานเยอะๆจะได้มาซื้ออาอาหารให้หนู แบดบอย ทั้งสองคนครับ
มีค่ะ
ไม่มีอะไรไหมมีอะไรขึ้นมาไหมในชีวิตไม่มี
มีค่ะ
เอ้า ก็ขอให้แม่แก้วมีความสุขนะครับอ่า
มีเราและเรา
หายป่วยนะครับนะหลังจากผ่าตัดแล้วก็อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นนะครับ ก็ขออย่างเดียวก็อย่าแต่ปะทะอะไรอะไรนะเสือดาวสิงโตอะไรนะครับนะครับ ก็ให้ผ่อนผ่อนลงนะครับนะจากอ่าอ่าจากคนที่รักนะครับอ่าน้องแก้วทุตาหอมแก้มไหมก่อน โอเค
พอได้ค่ะ
ขอให้ร่ำรวยรวยแล้วกันนะครับ Happy birthday to you
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับก็
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีอะไรให้นะครับ ก็เอาตามนี้เนาะ
ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะ แค่นี้ก็ดีแล้วค่ะรักกัน
เอ่อโอเคครับอ่า
ดูแลกันไป แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้ก็ขายวันเกิดน้องแก้วเนาะไม่มีอะไรไม่ได้เลี้ยงเพื่อนเหมือนทุกปีเพราะว่า
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวก็รักกันอยู่แล้วค่ะ ไม่จำเป็นเฉพาะแค่
โอเคครับขอบคุณขอบคุณอาตอมด้วย
วันนี้วันเดียวนะคะ
ขอบคุณ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อะตอมด้วยนะคะ ที่มอบเอ่อหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ แต่ช่วงนี้เป็นในช่วงของอ่าพี่สาวเราไม่ค่อยสบายใจนะคะ
อืม
แก้วก็ไม่อยากออกสื่ออะไรมากมายเนาะ
อืม
ก็ขอเก็บนะคะ ความทรงจำรู้สึกดีๆนี้ไว้ตลอดไปก็แล้วกันนะคะสำหรับพี่สาวคนสวยของเราเนาะขอบคุณมากมายเลย
ครับขอให้หายร่ำรวย
ขอบคุณค่ะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆอ่าทุกท่านท่านเลยนะคะ
ครับ
ที่เนาะส่งมาอวยพรทั้งห้องแชททั้งอ่าคำอวยพรทั้งหน้าเฟซทั้งห้องแชทก็แล้วแต่เนาะค่ะ
หนู
ก็
โอเคครับ
ยังไม่ได้อวยพรเลยนะเนี่ย
ขอบคุณหลายๆ เอา
อืมเอาเอา
ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ถ้ามีเงินก็แบ่งลูกแบ่งหลานบ้างนะคะ
สาธุแบ่งอยู่แล้วไม่แบ่งลูกจะแบ่งใคร
อืมอืมอืม เอา
ขอบคุณค่ะ
ผู้ตายพอถ่ายให้หน่อย
อ่ะไป
อ่ะ พอก็ไม่มีอะไรคุณแม่